ในประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับเรื่องของการบูชาท่านท้าวกุเวรนะครับท้าวเวสสุวรรณนั้นยังเป็นเทพเจ้าที่คอยอารักขาประตูสวรรค์ เราจะเห็นได้ว่านะครับใน วัดวาอารามพัทธสีมาต่างๆเวลา ที่ ผู้ศรัทธานะญาติโยมฮริโอมได้เดินทางไปทำบุญนะครับเราจะเห็นได้ว่าทำไมซุ้มประตู วัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะมียักษ์คอยเฝ้าประตู ในตามคำโบราณก็เรียกว่าทราวบาน หรือเป็นผู้ คอยรักษาก็เปรียบเสมือนในคติชนของหลักพระไตรปิฎกนะครับได้ยกย่ององค์พระท้าวเวสสุวรรณคอยปกปักพระศาสนานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่มารใดๆอันตรายใดๆที่ได้ย่างกายเข้ามาหรืออัปมงคลใดๆด่านแรกนะครับที่เราต้องเจอก็คือ องค์ท่านท้าวกุเวรหรือท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับเพราะฉะนั้นเราจะหยิบยกนะครับความเป็นมงคลตรงนี้นะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับให้สำหรับผู้ที่มีความศรัทธาและเชื่อมั่นในความดีนะครับ